การพูด ปีพอ เอาเอากล้องมาแล้วกันน้อง
เอ้ย เอาอะไรดีอะ อันนี้อะไรอะ เทียนเหรอเฮ้ยนี่ไม้กางเขน เอาล่ะ
ชื่ออะไรวะ
มีตัวช่วยชีวิตเหรอนะ
ชื่อราฟาเอล ลอสโซ โซ
ลาฟาเอลลอสโซ
โอเค ทิ้งของแล้วเนี่ย
กดกดตีกดตี
อ้อมันมีบอก
คุณปั้นคุณคุณคุณคิดว่าเราจะรอดไหมในระดับพัก
เอาเลย ระดับนี้
เออระดับนี้โอ้
มี ผมคนตัวเรา
เออใครเขากลัวกัน
อย่าเปิดหมดเราก็อยู่จะเปิดหมดไฟแตก
เฮ้ยไม่โดน ไฟไม่แตกไฟไม่แตกเปิดไว้ก่อน
อะไร
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเอ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่ภาพเบลอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันโยนของใส่ผม
มันโยนแก้วใส่
มันโยนของใส่เมื่อกี้
โยนแก้วใส่
ผีไม่มีมารยาทเลยว่ะไม่เห็นต้อนรับแขก
เดี๋ยววัดวัตถุ แปดองศา
ผมลงมาห้องใต้ดินนะ
แน่แต่ถือบอก
เฮ้ยมันล่าเหรอคุณปั้นมันล่า คุณปั้นผมว่าผม
โอเค
เอ้ยไม่นะ ไม่คุณปั้น
นอนอยู่ในเรือห้องนอน เตียงเรียบร้อย
โอ้โน
เยื่อไม่พูดแล้วนะ ต่อแล้วนะคือแค่นี้
แต่เราออกอุ้ยผมโดนจำ
โอ้ย
แต่ผมยังออกตอนนี้ไม่ได้
โดนเลยติดวิญญาณตามติด วิญญาณตามติด
เอ้า
ผมไปแล้ว
มันดับไฟผม
เฮ้ยใจเต้น ที่
ขึ้นหมัดไฟข้างล่าง
ใช่ใช่
การเปิดน้ำด้วยนะมันโยนของใส่ผม นี่อะไรอ่ะ ของคำสาป
คุณอยู่ไหนไหนผมล่าง
คุณมันล่าผม
ตอนเร็วตอนเร็วไม่มาอยู่หลังคุณเดินเดินหนีแล้วหลังคุณหลังคุณ
เอ้ยอย่า
เดินหนีจะหันหลัง
อย่า
เร็วเร็วจะหันหลัง
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่